คุณครูนะคะในหัวข้อลำดับชั้นของกฎหมาย เราแบ่งออกกฎหมายออกเป็น 6 ลำดับชั้น คือลำดับชั้นที่สูงที่สุดและกฎหมายอื่นไม่สามารถขัดแย้งได้ คือรัฐธรรมนูญ ลำดับชั้นที่ 2 คือพรบประกอบรัฐธรรมนูญ ลำดับชั้นที่ 3 คือพระราชบัญญัติ กฎหมายลำดับชั้นที่ 1 เราต้องมีสภาร่างรัฐธรรมนูญ ซึ่งเราจะแต่งตั้งคนจากทั่วทั้งประเทศเป็นบุคคลที่มีความสามารถ กฎหมายลำดับชั้นที่ 2 จะออกโดยฝ่ายที่เราเรียกว่านิติบัญญัติ กฎหมายลำดับชั้นที่ 4 พรกพระราชกำหนด พระราชกฤษฎีกา กฎกระทรวง กฎหมายปกครองส่วนท้องถิ่น ทั้งหมดนี้จะออกโดยฝ่ายบริหารนะคะ การบังคับใช้กฎหมาย ถ้าในส่วนของกฎหมายที่เป็นกฎหมายระดับประเทศ กฎหมายรัฐธรรมกฎหมายพรบประกอบรัฐธรรมนูญ กฎหมายพระราชบัญญัติพวกนี้จะต้องมีการประกาศใช้ในราชกิจจานุเบกษา มีการลงพระปรมาภิไธยของพระมหากษัตริย์นะคะ แต่ถ้าเป็นในส่วนของ กฎหมายในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งหลายแหล่ตั้งแต่เทศบาล อบจ อบต ข้อบัญญัติกรุงเทพ ข้อบัญญัติพัทยา ก็จะให้ผู้มีอำนาจสูงสุดในพื้นที่นั้นๆ เป็นผู้ลงนามอนุมัติในการบังคับใช้กฎหมายนะคะ คราวนี้คุณครูอยากให้น้องๆนึก กฎหมายฉบับที่ 1 ก็คือ กฎหมายพอที่ออกโดย ฝ่ายนิติบัญญัตินะคะ คราวนี้จากกฎหมาย 6 ลำดับชั้นเมื่อกี้อะค่ะ มันก็จะแบ่งออกเป็นกฎหมายที่ออกโดยฝ่ายบริหารกับฝ่ายนิติบัญญัติ คราวนี้เราจะมาดูกลุ่มแรกก็คือกฎหมายที่ออกโดยฝ่ายนิติบัญญัตินะคะสำหรับกฎหมายที่ออกโดยฝ่ายนิติบัญญัตินั้น ต้องมาทำความเข้าใจก่อนว่า ใครคือฝ่ายนิติบัญญัติถูกไหมคะ ฝ่ายนิติบัญญัติอ่ะคือใคร ฝ่ายนิติบัญญัติก็คือคนที่ทำหน้าที่ในการบริหารประเทศ แล้วมีใครบ้างล่ะที่ทำหน้าที่ในการบริหารประเทศ ก็คือบุคคลที่อยู่ในรัฐสภา บุคคลที่อยู่ใน รัฐสภา ใครบ้างคะที่อยู่ในรัฐสภา รัฐมนตรีถูกไหมคะ สส สว เพราะฉะนั้นบุคคลกลุ่มนี้เราจะเรียกว่านิติบัญญัติ จะมีหน้าที่ ทำหน้าที่ในการร่างหรือออกกฎหมายดังต่อไปนี้ คราวนี้เรามาดูกฎหมายตัวแรกค่ะ วาระที่ 1 เราเรียกว่าขั้นรับหลักการ หมายความว่าอะไรก็คือเป็นขั้นที่สภาค่ะรับตัวร่างออกมา แล้วศึกษาเนื้อหาของร่างกฎหมายตัวนั้นๆ ว่าสมควรที่จะพิจารณาต่อไปหรือไม่ ก็จะมีการลงเสียงประชามติกัน ว่าจะรับร่างตัวนี้ไว้ไหม ถ้าเสียงข้างมาก ของสภาเห็นชอบให้รับร่างตัวนี้ไว้ก็จะส่งต่อไปยังขั้นตอนที่ 2 หรือที่เราเรียกว่าวาระที่ 2 วาระที่ 2 จะเป็นการพิจารณาเรียงตามลำดับมาตรา หมายความว่าต้องมาดูตั้งแต่มาตราแรกจนถึงมาตราสุดท้าย ว่าเนื้อหาของแต่ละมาตรามีความเหมาะสมไหม มาตราไหนสมควรมีการแก้ไขมีการปรับปรุง ผ่านไม่ผ่านนะคะ ก็จะเป็นการศึกษาในลักษณะที่ละเอียดมากยิ่งขึ้น ต่อไป ก็จะไปสู่วาระที่ 3 วาระที่ 3 ก็คือการลงมติเห็นชอบ หรือไม่เห็นชอบกับร่างพรบประกอบรัฐธรรมนูญ ถ้าเกิดว่าโดยการลงคะแนนเสียง ถ้าคะแนนเสียงเนี่ยเห็นชอบมากกว่าพรบประกอบรัฐธรรมนูญตัวนี้ก็จะสามารถที่จะตราออกมาเป็นตัวกฎหมายได้ แต่ถ้าไม่เห็นชอบกฎหมายตัวนั้นก็จะต้องตกไป นี่คือในส่วนของพรบประกอบรัฐธรรมนูญนะคะคุณครูสรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะ ผู้มีสิทธิเสนอร่างจะมีอยู่ 3 กลุ่มคือ คณะรัฐมนตรี สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร 1 ใน 10 แล้วก็ศาลรัฐธรรมนูญ ศาลฎีกา หรือองค์กรอิสระ บุคคลทั้ง 3 กลุ่มนี้มีสิทธิ์ในการเสนอพรบประกอบรัฐธรรมนูญ เมื่อเสนอพรบประกอบรัฐธรรมนูญแล้ว เมื่อจัดทำร่างพรบประกอบรัฐธรรมนูญแล้ว จะต้องเสนอให้กับรัฐสภา ซึ่งรัฐสภาจะประกอบด้วย สส และสว ขั้นตอนการพิจารณาของสส และสว จะแบ่งออกเป็น 3 วาระ วาระที่ 1 คือรับหลักการ วาระที่ 2 คือพิจารณาเรียงมาตรา และวาระที่ 3 คือการลงมตินะคะ ถ้าเมื่อผ่านทั้ง 3 วาระนี้แล้ว และลงมติเห็นชอบ กฎหมายตัวนั้นก็จะมีผลบังคับใช้นะคะ ต่อไปเรามาดูกฎหมายฉบับที่ 2 กฎหมายฉบับที่ 2 ก็คือพระราชบัญญัติ หรือที่เราเรียกว่าพรบนะคะสำหรับการเสนอร่างพรบหรือพระราชบัญญัติ บุคคลที่มีสิทธิเสนอร่างจะมีอยู่ทั้งหมด 4 กลุ่มนะคะ กลุ่มแรกคือคณะรัฐมนตรี อย่างที่ 2 คือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ไม่น้อยกว่า 20 คน นักเรียนจะเห็นได้ว่าจำนวนของสภาที่จำนวนของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ที่เสนอร่างพรบจำนวนจะน้อยกว่าพรบประกอบรัฐธรรมนูญนะคะ ต่อไปอย่างที่ 3 บุคคลกลุ่มที่ 3 ก็คือศาลหรือองค์กรอิสระ และก็กลุ่มที่ 4 คือประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง สามารถลงชื่อเสนอร่างกฎหมายได้ โดยคนที่ลงชื่อจะต้องมีจำนวนคนไม่น้อยกว่า 10,000 คน และกฎหมายที่เสนอนั้นจะต้องเป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับประชาชนเท่านั้นนะคะ ต่อไปขั้นตอนในการเสนอร่างเมื่อจัดทำเป็นร่างรัฐธรรมนูญโดยกลุ่มบุคคล 4 กลุ่มนี้ แล้วก็จะต้องอยู่ในขั้นตอนของการเสนอร่าง ในการเสนอร่างเราจะต้องเสนอร่างต่อ สภาผู้แทนราษฎร หรือที่เราเรียกว่าสสนะคะ หรือที่เราเรียกว่าสส สสก็จะพิจารณาร่างกฎหมายเนี่ย แบ่งออกเป็น 3 วาระนะคะ วาระที่ 1 ก็คือขั้นรับหรือไม่รับหลักการก็จะเหมือนกับพรบประกอบรัฐธรรมนูญ ขั้นที่ 2 ก็คือขั้นของการพิจารณาเรียงตามมาตรา และ4และ 3 ก็คือขั้นของการลงมติเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบ หากพรบฉบับนั้นสสให้การลงมติว่าเห็นชอบ พรบตัวนั้นก็จะโดนส่งต่อไปยัง วุฒิสภาหรือสว สว ก็จะพิจารณา ร่างของพรบที่ผ่านจากสสแล้วอะค่ะ โดยแบ่งขั้นตอนการพิจารณาออกเป็น 3 วาระนะคะ ก็คือขั้นที่ 1 ก็คือการเห็นชอบด้วยหลักการ ว่าจากหลักการของกฎหมายตัวนี้สวจะให้การเห็นชอบไหม ถ้าสวให้การเห็นชอบก็จะส่งต่อมาสู่ขั้นตอนของการพิจารณาเรียงมาตรา และขั้นสุดท้ายคือขั้นของการให้ความเห็นชอบ ก็กระบวนการในการพิจารณากฎหมายก็จะเหมือนกันกับพรบประกอบรัฐธรรมนูญนะคะ เมื่อร่างพรบตัวนี้ผ่านการเห็นชอบของวุฒิสภาแล้ว นายกรัฐมนตรีก็จะนำขึ้นไปทูลเกล้าให้พระมหากษัตริย์นะคะลงพระปรมาภิไธยก็คือการลงนามหรือการเซ็นชื่อในร่างกฎหมายตัวนั้นๆ หลังจากนั้นก็จะไปประกาศใช้ในราชกิจจานุเบกษา ผลของการบังคับใช้จะมีผลบังคับใช้วันถัดไปจากการประกาศใช้ในราชกิจจานุเบกษา สมมุติว่ามีการประกาศใช้ในราชกิจจาในวันที่ 1 มกราก็จะมีผลบังคับใช้ในวันที่ 2 มกราและที่สำคัญที่สุดคือกฎหมายไม่สามารถมีผลย้อนหลังได้ การกระทำผิดใดที่เกิดขึ้นก่อนร่างกฎหมายตัวนี้ประกาศใช้ไม่สามารถเอาผิดได้นะคะ กฎหมายทั้งสองฉบับนี้เป็นกฎหมายที่ออกโดยฝ่ายนิติบัญญัติ ต่อไปเรามาดูกฎหมายที่ออกโดยฝ่ายบริหารละมีอะไรบ้าง คราวนี้ต้องทำความเข้าใจก่อนฝ่ายบริหารคือใคร ก็คือคนที่ทำหน้าที่ในการบริหารจัดการประเทศ บริหารกระทรวง บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งหลายแหล่ เหล่านี้เราเรียกว่าฝ่ายบริหารค่ะ คราวนี้เรามาดูกฎหมายฉบับแรกที่ออกโดยฝ่ายบริหารก็คือพระราชกำหนดหรือที่คุณครูบอกว่าตัวย่อคือพรกนะคะ พระราชกำหนดคือกฎหมายที่พระมหากษัตริย์อะค่ะตาขึ้นตามคำแนะนำของคณะรัฐมนตรี ก็คือนายกและทีมรัฐมนตรีเป็นคนให้คำแนะนำพระมหากษัตริย์เกี่ยวกับการตากฎหมายฉบับนี้นะคะ พระราชกำหนดเนี่ยจะแบ่งออกเป็น 2 ประเภท ก็คือประเภทที่ 1 พระราชกำหนดทั่วๆไป เรื่องราวทั่วๆไปกับประเภทที่ 2 ก็คือ พระราชกำหนดที่เกี่ยวกับภาษีอากรและเงินตรานะคะ คราวนี้ใครมีสิทธิ์เสนอร่างพระราชกำหนดบ้าง คุณครูบอกแล้วว่ากฎหมายฉบับนี้ออกโดยฝ่ายบริหาร เพราะฉะนั้นผู้ที่มีสิทธิ์เสนอร่างพรกพระราชกำหนดก็คือรัฐมนตรีนะคะ การอนุมัติหรือให้การอนุมัติ ในการบังคับใช้กฎหมายก็จะแบ่งออกเป็น 2 กรณีนะคะ กรณีที่ 1 กรณีของพระราชกำหนดทั่วไป ก็จะต้องเอาตัวร่างของพระราชกำหนดนะคะหลังจากประกาศใช้แล้วก็จะต้องไปเสนอต่อที่ประชุมรัฐสภาในคราวถัดไป สมมุติว่าอีก 3 เดือน 4 เดือนข้างหน้าจะมีการประชุมรัฐสภา ก็จะต้องเอาพระราชกำหนดตัวนี้ค่ะไปเสนอต่อที่ประชุมนะคะ ทำไมถึงต้องมีการเสนอต่อที่ประชุม เพื่อที่จะให้ความเห็นชอบ และก็อนุมัติใช้ในระยะยาวนะคะ กับในกรณีที่ 2 กรณีของพระราชกำหนดที่เกี่ยวกับภาษีอากรหรือเงินตรา กรณีนี้เป็นกรณีเขาเรียกอะไร เป็นกฎหมายที่มีความจำเป็นเร่งด่วนกว่า และมีความสำคัญมาก เพราะว่าเกี่ยวกับภาษีอากรเกี่ยวกับประชาชนทั้งประเทศ เพราะฉะนั้นจำเป็นจะต้องเสนอต่อรัฐสภาใน 3 วันหลังจากประกาศใช้ คือเมื่อร่างกฎหมายตัวนี้ออกมาแล้ว พระมหากษัตริย์เห็นชอบ ลงพระปรมาภิไธยประกาศใช้แล้ว อีก 3 วันหลังจากประกาศใช้จะต้องเรียกประชุมสภาเพื่อพิจารณากฎหมายฉบับนี้และให้ความเห็นชอบโดยทันทีนะคะ ต่อไปกฎหมายฉบับต่อไปที่ออกโดยฝ่ายบริหารคือพระราชกฤษฎีกานะคะ พระราชกฤษฎีกาคืออะไร พระราชกฤษฎีกาก็คือกฎหมายที่พระมหากษัตริย์ตราขึ้นตามคำแนะนำของคณะรัฐมนตรีอีกแล้ว เพราะคณะรัฐมนตรีคือฝ่ายบริหารนะคะ คราวนี้ผู้ที่มีสิทธิ์ในการเสนอร่างก็คือคณะรัฐมนตรี เสนอร่างกฎตัวกฎหมายขึ้นมาให้พระมหากษัตริย์ พระมหากษัตริย์เห็นชอบ ก็จะประกาศใช้ในราชกิจจานุเบกษานะคะ ต่อไปกฎหมายฉบับต่อไป กฎกระทรวง กฎกระทรวงก็จะเป็นข้อบังคับกฎกระทรวงก็คือกฎหมายที่ รัฐมนตรีผู้รักษาการกระทรวงของกระทรวงนั้นๆนะคะออกขึ้นมาเพื่อบังคับใช้ในกระทรวงนั้นๆ เช่น เราอยู่ในกระทรวงศึกษาธิการนักเรียนคุณครูอยู่ในกระทรวงศึกษาธิการก็จะมีกฎของกระทรวงศึกษาธิการแบบนี้นะคะ คราวนี้ ผู้ที่มีสิทธิ์เสนอกฎกระทรวงมีใครบ้าง 1. รัฐมนตรี 2. รักษาการตามพระราชบัญญัติหรือพระราชกำหนดคือบางครั้งเนี่ยอาจจะไม่มีช่วงนั้นอาจจะเป็นช่วงที่ไม่มีคณะไม่มีรัฐมนตรี ประจำกระทรวง ก็จะมีคนที่โดนแต่งตั้งมาให้เป็นรักษาการ ก็จะมีอำนาจหน้าที่ที่สามารถที่จะออกกฎกระทรวงได้ เมื่อออกกฎกระทรวงออกมาแล้วร่างเป็นกฎกระทรวงออกมาแล้ว ก็จะต้องเสนอให้คณะรัฐมนตรีเป็นผู้พิจารณาว่าจะเห็นชอบต่อกฎกระทรวงหรือไม่ ถ้ารัฐมนตรีเห็นชอบต่อกฎกระทรวงของกระทรวงนั้นๆ ก็จะนำกฎกระทรวงนั้นไปประกาศใช้ในราชกิจจานุเบกษานะคะ นี่คือกฎกระทรวง ต่อไป กฎหมายที่ออกโดยปกครองการปกครองส่วนท้องถิ่นคำว่าปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยมันจะหมายรวมถึงกรุงเทพหมายรวมถึงเมืองพัทยา ถ้าในระดับต่างจังหวัดก็ตั้งแต่อบจอบตเทศบาล นะคะทั้งหมดนี้เราจะรวมเรียกว่าการปกครององค์กรการปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งหมดเลยนะคะ คราวนี้เรามาดูกฎหมายที่ออกโดยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีอะไรบ้างนะคะ อันแรกค่ะ เทศบัญญัติค่ะ เทศบัญญัติก็คือกฎหมายของเทศบาลที่ใช้ในเขตเทศบาลจะมีเนื้อหาบัญญัติเกี่ยวกับเรื่องราวกฎข้อบังคับของคนที่อาศัยอยู่ในเขตเทศบาลนั้นๆนะคะ ซึ่งกฎหมายหรือว่าเทศบัญญัติที่ประกาศใช้เนี่ยจะต้องไม่ไปขัดหรือแย้งกับรัฐธรรมนูญนะคะ ต่อไปใครมีสิทธิ์ในการเสนอชื่อเสนอกฎหมายเทศบัญญัติบ้าง ก็คือนายกเทศมนตรี สมาชิกสภาเทศบาล หรือราษฎรที่อาศัยอยู่ในเขตเทศบาลนั้นๆนะคะ เมื่อเสนอเป็นร่างกฎหมายออกมาแล้ว สภาของเทศบาลก็จะทำหน้าที่ในการพิจารณา ถ้าเห็นชอบก็จะประกาศใช้เป็นเทศบัญญัตินะคะ ต่อไป กฎหมายฉบับที่ 2 ก็คือข้อบัญญัติองค์กรปกครองส่วน จังหวัด ข้อบัญญัติองค์กรปกครองส่วนจังหวัด หรือที่เราเรียกกันว่าองค์กรปกครองส่วนจังหวัดที่เราเรียกกันว่าอบจนะคะสำหรับกฎหมายฉบับนี้ ก็จะถูกตาขึ้นเพื่อใช้ในส่วนของเขตปกครองของจังหวัดตนเองนะคะ ผู้ที่มีสิทธิ์เสนอร่างพรข้อบัญญัติองค์กรบริหารส่วนจังหวัดก็ได้แก่นายกอบจ สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรือราษฎรที่มีสิทธิ์เลือกตั้งในเขตของอบจนั้นๆ ก็สามารถที่จะมีสิทธิ์ในการเสนอร่างกฎหมายตัวนี้ได้ เมื่อออกเป็นร่างกฎหมายออกมาแล้ว ก็จะส่งให้สภาองค์กรบริหารส่วนจังหวัดเป็นผู้พิจารณา และก็ตาเป็นกฎหมายต่อไป ถ้าเกิดว่า พิจารณาแล้วเห็นว่าเหมาะสมก็จะเสนอให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นผู้อนุมัติ บังคับใช้กฎหมายฉบับนี้นะคะ ต่อไป กฎหมายฉบับต่อไปก็คือข้อบัญญัติองค์กรปกครองส่วนตำบล อันนี้ก็คือจะย่อยออกมาส่วนท้องถิ่นเข้ามาใกล้ตัวเรามากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับกฎหมายฉบับนี้คนที่จะมีสิทธิ์ในการเสนอร่างก็ได้แก่ นายกองค์กรบริหารส่วนตำบล สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบล รวมถึงราษฎรที่มีสิทธิ์ในการเลือกตั้งในเขตองค์การบริหารส่วนตำบลนั้นๆ ก็สามารถที่จะออกกฎหมายตัวนี้ได้นะคะ การพิจารณาก็จะมีสภาขององค์การบริหารส่วนตำบลนะคะ มีหน้าที่ในการพิจารณากฎหมายหรือตัวร่างที่ตาขึ้นมา เมื่อเห็นว่าเหมาะสมแล้วก็จะเสนอให้กับนายอำเภอเป็นผู้อนุมัติและก็ประกาศใช้กฎหมายต่อไปนะคะ ต่อไปกฎหมายต่อไปข้อบัญญัติกรุงเทพมหานคร ตามที่คุณครูบอกว่ากรุงเทพกับพัทยาเขามีการปกครองที่เป็นอิสระจัดอยู่ในการปกครองส่วนท้องถิ่น เขาก็จะมีกฎหมายของเขาเอง เขาเรียกว่าข้อบัญญัติกรุงเทพมหานคร คราวนี้ข้อบัญญัติกรุงเทพมหานครใครบ้างมีสิทธิ์ร่างมีสิทธิ์เสนอ 1 ผู้ว่าของกรุงเทพ 2 สมาชิกสภาของกรุงเทพนะคะ แต่ถ้าเป็นร่างพระราชบัญญัติที่เกี่ยวกับการเงินแบบนี้ค่ะ สมาชิกอาจจะต้องขอคำรับรองไปยังผู้ว่าราชการของกรุงเทพก่อนไม่สามารถออกได้โดยตรงนะคะ เมื่อจัดทำเป็นร่างข้อบัญญัติเรียบร้อยแล้ว ก็จะต้องส่งไปให้สภาของกรุงเทพมหานครนะคะ เป็นผู้พิจารณาเรื่องราวเนื้อหาของร่างกฎหมายทั้งหมด ถ้าเห็นชอบเห็นว่ามีความเหมาะสม ก็จะเสนอให้ผู้ว่า จังหวัดหรือผู้ว่ากรุงเทพมหานครนะคะ เป็นคนลงนามแล้วก็ประกาศใช้ค่ะ ต่อไปกฎหมายตัวสุดท้ายที่เป็นกฎหมายองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ก็คือข้อบัญญัติเมืองพัทยา พัทยาคือเมืองท่องเที่ยวนะคะ เพราะเนี่ยเขาจะมีการปกครองที่เป็นของเขาเอง ผู้ที่มีสิทธิ์ในการเสนอร่างข้อบัญญัติของเมืองพัทยา ก็คือ 1 ปลัดเมืองพัทยา ถามว่าทำไมเป็นปลัดเมืองพัทยา เพราะพัทยาเป็นหนึ่งในพื้นที่ของจังหวัดชลบุรี เพราะฉะนั้นจะไม่เกี่ยวกับผู้ว่าจะไม่เหมือนกับข้อบัญญัติของกรุงเทพนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่จะมีสิทธิ์ 1 ปลัดเมืองพัทยา 2 สมาชิกสภาเมืองพัทยา เมื่อ จะทำเป็นร่างข้อบัญญัติออกมาแล้ว ก็จะเสนอให้สภาเมืองพัทยาเป็นผู้พิจารณา ถ้าเห็นชอบเห็นว่ามีความเหมาะสม ก็จะส่งไปให้นายกเมืองพัทยาเป็นผู้ลงนามอนุมัติ หลังจากนั้นก็จะส่งต่อไปยัง ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีเพื่อลงนามและอนุมัติใช้กฎหมายนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือเรื่องราวของกระบวนการในการตรากฎหมายนะคะ มันอาจจะมองเป็นเรื่องราวที่ไกลตัวนักเรียนแล้วก็เข้าใจยากนิดนึงนะคะ แต่คุณครูอยากให้นักเรียนเข้าใจเพราะกฎหมายเป็นเรื่องใกล้ตัวของเรานะคะ คุณครูขอสรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในกระบวนการของกฎหมายของประเทศไทยเนี่ย ย้อนมาถึงสภาพเราที่เราอยู่ในห้องเรียน ห้องเรียนของเราเรามาจากหลากหลายถูกไหมคะหนึ่งห้องเรียนมีสมาชิกตั้ง 40 คน เรามาจากหลากหลายบุคลิก หลากหลายอารมณ์ หลากหลายความคิด หลากหลายความรู้สึก ลักษณะนิสัยที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นการมาอยู่ร่วมกันในห้องเรียนห้องเรียนหนึ่งก็เหมือนกันอยู่ร่วมกันในสังคมใหญ่ในระดับประเทศถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นคุณครูอยากให้น้อง ลองคิดย้อนว่าเมื่อเราอยู่ร่วมกันในสังคมโรงเรียนนะคะ น้องก็จำเป็นที่จะต้องเคารพกฎกติกาของโรงเรียน เพื่อให้โรงเรียนของเราเนี่ยอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข เมื่อนักเรียนมาอยู่ในห้อง นักเรียนก็ต้องเคารพกฎกติกาของห้องเรียน เพื่อให้การเรียนร่วมกันในห้องเรียนเนี่ยอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขที่สุด เมื่อนักเรียนกลับไปอยู่ที่บ้าน นักเรียนก็ต้องเคารพกฎกติกาของที่บ้าน เมื่อนักเรียนอยู่ในพื้นที่ตำบลท่าทองใหม่ นักเรียนก็ต้องเคารพกฎกติกากฎหมายของเทศบาลตำบลท่าทองใหม่แบบนี้ค่ะ กฎหมายเหล่านี้เพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่ากฎหมายเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับนักเรียนอยู่ในทุกขณะที่นักเรียนดำรงชีวิตอยู่ นักเรียนขับรถออกจากบ้าน นักเรียนก็เกี่ยวข้องกับกฎหมายแล้ว นักเรียนอายุเท่าไหร่มีสิทธิ์ในการที่จะใช้รถ ได้ไหม นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้เกี่ยวข้องกับนักเรียนทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นคุณครูอยากให้นักเรียนทำความเข้าใจในเรื่องของกฎหมายมันอาจจะยากอาจจะดูไกลตัวของพวกเราไปนิดนึงนะคะ คราวนี้เรามาทำกิจกรรมใน เรื่องนี้คือคุณครูจะให้นักเรียนสร้างแผนผังความคิดสรุปความรู้ในเรื่องของลำดับชั้นของกฎหมายลำดับชั้นของกฎหมายเราแบ่งออกเป็น 6 ลำดับชั้นถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นหัวข้อตรงกลางของนักเรียนนักเรียนก็เขียนว่าลำดับชั้นของกฎหมาย แล้วนักเรียนโยงไปยังกฎหมายทั้ง 6 ลำดับชั้น หลังจากนั้นนักเรียนจะต้องโยงอธิบายต่อไปใน 3 ประเด็น คือ 1. ความหมาย 2. ผู้มีสิทธิ์ร่าง 3. วิธีการพิจารณา เมื่ออธิบายเสร็จแล้วให้นักเรียนตกแต่งชิ้นงานของนักเรียนให้สวยงามทำลงในกระดาษ A4 เสร็จแล้วถ่ายรูปโพสต์ส่งงานคุณครูนะคะ อย่าลืมนะคะ หัวข้อของงานของเราที่อยู่ตรงกลางคือลำดับชั้นของกฎหมาย หลังจากนั้นเราโยงไปที่ 6 ประเด็น ก็คือพรกประกอบรัฐธรรมนูญ พรบ สมมุตินะคะ โยงไปที่พรบ หลังจากโยงไปที่พรบแล้ว นักเรียนจะต้องโยงมาที่ 3 ประเด็นต่อไปนี้ คือ 1 ความหมาย 1 ความหมายคุณครูเขียนย่อนะ อย่างที่ 2 ก็คือ ผู้มีสิทธิเสนอ ผู้มีสิทธิเสนอร่างมีใครบ้างอธิบาย ความหมายคืออะไรอธิบาย อย่างที่ 3 ก็คือ วิธีในการพิจารณากฎหมายตัวนั้นน่ะมีวิธีการในการพิจารณาอย่างไรบ้างทำแบบนี้ทั้งหมดทั้งกฎหมายทั้ง 6 ลำดับชั้น ให้อธิบายในลักษณะนี้ทั้งหมด เมื่ออธิบายเสร็จแล้วก็ให้น้องตกแต่งชิ้นงานให้สวยงาม แล้วก็ส่งคุณครูนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการทำงาน แล้วก็ได้คะแนนชิ้นนี้เต็ม 10 กันทุกคนเลย สวัสดีค่ะ